โอเคหลังจากพ่นสีเสร็จ2เที่ยวนะครับ2เที่ยวมาดูกันครับ1เที่ยวนะครับ ตอนนี้พ่นสีเสร็จแล้วนะครับสีกลบตัวดีนะครับพ่นสีเสร็จสีนะครับสีก็จะมีลักษณะด้านๆอย่างนี้อันนี้เป็น2-1นะครับไม่ใส่ทินเนอร์นะครับตัวนี้จะไม่ใส่ทินเนอร์ หลังจากที่เราพ่นแล้วก็เคลือบแลกเกอร์ไปเที่ยวครึ่งนะครับด้วยแลกเกอร์ตัวนี้นะครับผม HB Body นะครับ C 894 แลกเกอร์2:1นะครับ Ultra High Solid นะครับความเงาความตึงของเขาเนี่ยเขาจะตึงเองนะครับแลกเกอร์ตัวนี้จะตึงมากคือมันเซตตัวช้าแห้งช้านะครับก็คือต้องรอรอบให้ได้ นะครับแล้วก็ต้องพ่น คือตอนที่เราพ่นเนี่ยเม็ดมันไม่ตึงเท่านี้นะแต่พอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยเม็ดเขาจะค่อยๆตึงเองนะครับเพราะฉะนั้น สวัสดีครับผมมาเจอกับช่างหนุ่มประธานสุธรรมานะครับวันนี้นะครับผมจะมาพ่นสี mini austin กันนะครับไม่ได้พ่นรอบคันนะผมทยอยพ่นนะครับเพื่อจะหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจจะเกิดกับหน้างานไม่ว่าจะเป็น หลุมซีเมนไนท์เม็ดฝุ่นหรือปัญหาต่างๆที่มันเกิดจากงานพ่นนะครับผมทำทีละน้อยชิ้นเพื่อจะให้มันลดปัญหาพวกนี้ไปนะครับถ้าเกิดมันมีปัญหาผมก็จะได้แก้ไขในน้อยชิ้นนะครับ ทำสถานที่ของเรามันไม่พร้อมเราต้องปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานนะครับให้มันได้ผลงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับเดี๋ยวไปดูชิ้นงานวันนี้พ่นแค่2ชิ้นเองเมื่อวานพ่นหลังคาแล้วไม่ได้ถ่ายนะครับวันนี้จะมาถ่ายทำในการพ่นท้ายกับฝาท้ายนิดเดียวนะครับ คือถ้ารอบคันมันก็ไม่ได้ถ่ายทั้งหมดหรอกเนาะมันก็ถ่ายแค่จุดๆนี่แหละวันนี้ผมจะมาพ่นสีตรงนี้ท้ายมินิเนี่ยแล้วก็ฝาท้ายที่ห้อยอยู่เนี่ยเดี๋ยวไปดูงานตัวอย่างครับ นี่นะครับฝาท้ายเอามาห้อยพ่นนะครับเพื่อจะหลีกเลี่ยงปัญหาฝุ่นที่มันจะลอยลงมากระทบนะครับเพราะว่าหลังคาเนี่ยเมื่อวานหลังคาผ่านไปได้ด้วยดีนะครับมีเม็ดฝุ่นบ้างแต่พอรับได้นะครับพอแก้ไขได้ในหลุมกับ ฝุ่นที่มันตกลงบนหลังคาก็โอเคนะครับหลังจากพ่นหลังคาเสร็จก็คุมชิ้นงานอื่นเห็นไหมครับพวกนี้ผมยังไม่ได้ขัดรูปกระดาษทรายนะครับผมก็จะเตรียมผิวไปเรื่อยๆวันนี้นะครับผมก็จะเอาในส่วนท้ายตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ฝาท้ายนะครับก็จะจบส่วนท้ายไปนะครับวันถัดไปผมก็อาจจะ แถบนี้นะครับแถบนี้แก้มประตูนะครับแก้มประตูนะครับแล้วก็มีรอยต่อก็อาจจะจบตรงนี้นะครับผมก็จะทำงาน step นี้ไปเรื่อยๆค่อยๆทำไปนะครับค่อยๆทำไป ใจเย็นๆนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกาที่ผมใช้พ่นในงานนี้ นะครับใช้ซาต้านะครับใช้ซาต้า 7X 5500นะครับผมหัว 1.3 นะครับ สีที่ใช้พ่น <coughs> โอ้ขออภัยครับ เอามาดูข้างนอกกัน เป็น HB Body นะครับผมเป็นสีผสมขึ้นสูตรเบอร์ตามเบอร์สีนะครับผมทินเนอร์ก็เป็นของ HB Body 2K นะครับแล้วแลกเกอร์ที่ใช้พ่นนะครับ ก็จะเป็น HB Body ตัว Clear Ultra High Solid นะครับเป็นตัวท็อปสุดของ body นะครับก็จะใช้สี body ทินเนอร์ body แล้วก็แลกเกอร์ตัวท็อปของ body ตัวนี้นะครับในงานพ่นมินิคันนี้นะครับมินิคันนี้ก็ ตั้งแต่ทีแรกแล้วแหละก็ใช้สีรองพื้นนะครับตัวท็อปของ body นะครับสีเกาะเหล็กตั้งแต่งานเหล็กแล้วนะครับเป็น P9 989 ของ HB Body นะครับก็คือใช้ของ Body ทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นตัวสีโป๊เองนะครับก็เป็น HB Body นะครับ ตอนนี้ งานคันนี้ใกล้แล้วนะครับก็ ประมาณ 60-70% แล้วแหละตอนนี้ผม ใต้ท้องผมอัปเดตงานก่อนนะครับใต้ท้อง ในท้ายในห้องโดยสารพ่นแล้วนะครับตอนนี้ ผมมาเก็บงานพ่นรอบนอกแล้วนะครับใต้ท้องกับภายห้องในห้องโดยสารเนี่ยเสร็จหมดแล้วนะครับตอนนี้กำลังเคลียร์งานภายนอกอยู่นะครับอยู่ในขั้นตอนการเตรียมผิวแล้วก็พ่นสีจริงนะครับโอเค ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับสีผมผสมมาแล้วเดี๋ยวไปจัดการกันเลยครับ โอ้ลืมหมวกลืมหมวก โอเคหลังจากพ่นสีเสร็จ2เที่ยวนะครับ2เที่ยวมาดูกันครับ คือผมพ่น2เที่ยวแล้วก็โรยอีก1เที่ยวนะครับ ตอนนี้พ่นสีเสร็จแล้วนะครับสีกลบตัวดีนะครับพ่นสีเสร็จสีนะครับสีก็จะมีลักษณะด้านๆอย่างนี้นะครับคือสีเซ็ตตัวนะครับตอนพ่นใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะเปียกเงานะครับแต่เวลาสีมันเซ็ตตัวแล้วมันก็จะด้านๆอย่างนี้ นะครับเราก็ไปเตรียมแลกเกอร์ เพื่อจะมาเคลือบชิ้นงานให้มันมีความเงาขึ้นมานะครับคุณผู้ชมใช้กาใบเดิมนะครับหัว 1.3 นะครับ Star 7X 5005 นะครับ ผมโรยในเที่ยวที่3เนี่ยเพื่ออะไรเพื่อให้มันมี หน้าสัมผัสที่มันมีเม็ดๆขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าพวกสี 2K Thinner 2K เนี่ย เวลามันเซตตัวน่ะผิวมันเรียบมากนะครับผิวมันเรียบมากแล้วเวลาเราเคลือบแลกเกอร์เนี่ยถ้ามันไม่มีผิวให้ยึดเกาะเนี่ย มันค่อนข้างจะไหลไวนะครับผมก็ โรยในเที่ยวที่3บางๆเพื่อให้มันมีมิติของเม็ดสีขึ้นมานิดนึงนะครับเพื่อให้มันสร้างจุดยึดเกาะให้กับแลกเกอร์นั่นเองนะครับไปเราไปผสมแลกเกอร์ มาลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับไปครับ มาครับแลกเกอร์นะครับผมจะผสมอันนี้เป็น 2-1 นะครับไม่ใส่ทินเนอร์นะครับตัวนี้จะไม่ใส่ทินเนอร์ ผมจะ ใช้200 ก่อน อ่ะเดี๋ยวใช้200ไปก่อนไม่ อยากให้มัน เหลือเยอะนะครับถ้ามันขาดนิดหน่อยเดี๋ยวผมมาผสมเพิ่ม เสียดายครับเสียดายถ้ามันเหลือ เอาไปสัก200 ml ก่อนถ้วยตวงนี้เป็นถ้วยตวง ที่มีสเกลอยู่ในถ้วยนะครับ แลกเกอร์ตัวนี้ no thinner นะครับ พ่นแค่เที่ยวครึ่ง พ่นแค่เที่ยวครึ่งนะครับให้ความหนาเทียบเท่ากับ แลกเกอร์ 41 ทั่วไปในการพ่น2เที่ยวหรือ2เที่ยวครึ่งนะครับพ่นเที่ยวครึ่งให้ความหนา อยู่ที่ถ้าตามสเปคนะ50 ถึง 60 ไมครอนนะครับความหนาของแลกเกอร์อันนี้ที่ได้ นะครับแล้วก็จะมีความแข็งความใสนะครับ โอเค200ไปก่อน200ไปก่อนเดี๋ยวไม่พอยังไงค่อยมาเติมนิดหน่อยแต่ถ้าผสมไปเยอะเนี่ย มันจะเหลือเสียดายของครับของแพง ไปเดี๋ยวไปเจอกันในห้องครับ การพ่นแลกเกอร์นะครับผมจะใช้ลมอยู่ที่2 บาร์ 2 บาร์นะครับ รอบปรับสีเนี่ย ถ้าอยากให้ละเอียดนะครับก็ปรับไปที่2 รอบ ถ้าอยากให้เม็ดเล็กละเอียดนะครับ อันนี้ผมก็จะตั้งไว้ที่2 รอบ แล้วก็ม่านสีเนี่ย ก็เปิดสุดไปเลยนะครับสำหรับกาซาต้า2 บาร์นะครับตัวปล่อยสี2 รอบแล้วก็ม่านสีเปิดสุดนะครับเดี๋ยวไปเจอครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ หน้ากากป้องกันก่อน รอบแรกเราจะโรยก่อนนะครับเรายังไม่อัดฉ่ำนะครับ ขออนุญาตใช้ผ้านะเพราะว่าบางทีผมอาจจะข้อต่อมันอาจจะ รั่ว นะครับผมไม่อยากมีปัญหากับไอ้เรื่องน้ำที่มันต้องกระเซ็นออกมาโดนผิวงานนะครับมันจะเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องเอาผ้าพันไว้มันจะ ลดปัญหาละอองน้ำที่ออกจากข้อต่อได้นะครับผมโอเคไป โอเคเมื่อกี้ผมไปพ่นแล้วรอบแรกนะครับ มันลดลงมาเยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวจะเติมขึ้นไปอีก สัก100 ml นะครับสัก100 ml เมื่อกี้มัน200นะครับเดี๋ยวเอาไปอีก100นึง เมื่อกี้มัน200มันเหลือนะครับมันเหลือแต่ว่ารอบ2ไม่น่าพอ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูนะครับ ให้ละอองสีมันหมดก่อน ให้ละอองสีมันดูดออกไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ ในการเคลือบ ครึ่งรอบนะครับครึ่งรอบตรงนี้เราอาจจะพัก15 นาทีนะครับเพราะว่า แลกเกอร์ตัวนี้มันเซตตัวช้านะ มันค่อนข้างจะเซตตัวช้าเพราะว่ามันแห้งช้ามากๆเลย นะครับในระหว่างนี้เราก็มาเตรียมการรอเพื่อจะพ่นรอบที่2ก็จบแล้วนะครับ รอบแรก ไม่ได้พ่นอัดนะครับ พ่นกึ่งๆเหมือนเขาเรียกว่าครึ่งเที่ยวนะครับเราจะพ่นแค่เที่ยวครึ่งแค่นั้นนะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าตัวแลกเกอร์ตัวนี้ให้ชั้นฟิล์มที่ หนามาก ในการพ่นแค่เที่ยวครึ่งนะครับถ้าตามสเปคของเขาอ่ะ คือ 50-60 ไมครอนเลยนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปดูงานที่พ่นรอบแรกกันนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ มาคุณผู้ชมมาดูผิวในการพ่นรอบแรกนะครับไป นะครับผิวมันยังแลกเกอร์มันจะยังไม่เต็มนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้พ่นเต็มในรอบแรกมันก็จะมีสากๆบ้างเงาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอบที่2เนี่ยเราจะมาอัดให้มันตึงนะครับ เราจะมาอัดให้มันตึงอีกครั้งหนึ่งนะครับในการทดสอบเนี่ยนะครับเวลาเช็คงานที่จะพ่นรอบต่อไปนะครับ เราจะมาแตะบนชิ้นงานประมาณนี้เวลาเราแตะชิ้นงานนะครับ เราจะแตะเช็คแลกเกอร์ว่ามันต่อรอบได้หรือยังนะครับถ้ามันยังเป็นยาง ใยแมงมุมติดมือขึ้นมาอยู่เนี่ยเราก็จะพักเที่ยวต่อไปนะครับ ถ้ามันยังหนึบหนึบถ้ามันหนึบหนึบนะครับเราก็สามารถที่จะต่อเที่ยวได้ นะครับ ประมาณเนี้ยไม่เป็นใยแมงมุมแล้วก็สามารถที่จะต่อเที่ยวได้รอบนี้ก็จบแล้วนะครับ ดูฝาท้ายกันบ้าง ฝาท้ายภายในก็จะประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวเคลือบอีกครั้งหนึ่งรอบนึง อันนี้ภายนอกนะครับเดี๋ยวอัดรอบ2เนี่ยมันก็จะตึงนะครับรอบแรกเนี่ยมันอาจจะยังไม่เต็มบ้างเต็มบ้างไม่เต็มบ้าง ไปต่อรอบ2กันเลยครับ โอเคครับหลังจากลงเที่ยวที่2ผ่านไปนะครับ เดี๋ยวรอให้มันดูดละอองให้หมดก่อน ตอนนี้เรามาดูแลกเกอร์ที่เหลือโอ้โห <laughs> แทบจะไม่เหลือ นี่ นะครับแทบจะไม่เหลือคุ้มค่ามากใช้แบบคุ้มค่ามากนะครับ โอเคนะครับมันก็สรุปแล้วมันก็หมดไป300 ml นะครับ ฝาท้ายกับท้ายนิดนึงนะครับก็อยู่ประมาณนี้ประมาณ300 ml เนาะที่ผสมไปแล้วก็เหลืออีกนิดเดียวเอง นะครับโอเคเดี๋ยวรอให้ละอองสีมันจบนะครับผมขออนุญาตทำความสะอาดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูงานตอนที่พ่นจบกันว่าผิวมันจะออกมาเป็นยังไงรอสักครู่ครับผม ตอนนี้ล้างกาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะล้างกาแบบนี้นะครับผม ก็คือการดูแล อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือให้สะอาดนะครับ เขานะครับก็จะให้ผลงานที่ดีที่สะอาดมีคุณภาพกับเรานะครับ ถ้าดูแลเขาดีนะครับ ผลงานก็จะออกมาดีตามที่เราดูแลเขานะครับ กาซาต้าล้างเรียบร้อย ทีนี้ สีนะครับ สีคันนี้ผมผสมเนี่ยมันจะมีอยู่2จริงๆอ่ะมันก็คือผสมตามสูตรเดียวกันแหละ แต่ว่านะครับผมจะเอากระป๋องหนึ่งเนี่ยไว้พ่นใต้ท้องกับภายในนะครับ และอีกกระป๋องหนึ่งเนี่ยจะไว้พ่นรอบนอกนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงนะครับ กลัวสีมันจะเพี้ยนนะครับ แต่ที่จริงก็คือผสมตามสูตรแหละ คือสีอันเนี้ย2กระป๋องภายในกับใต้ท้องไป แล้วก็2กระป๋องอันนี้ก็รอบนอกไป คือรอบนอกผมก็จะจดไว้นะครับ ผมว่าเป็นพ่นตัวรถนะครับ ผมพ่น2เที่ยวโรย1เที่ยวนะครับ การผสมนะครับทินเนอร์ 100% เอ้ยไม่ใช่ดิขออภัยครับสี 100% ต่อทินเนอร์ 130% คือสีพวกนี้มันให้การกบตัวที่ดีกบง่ายนะครับ ก็เลยใส่ทินเนอร์ไปที่ 130% นะครับพ่น2เที่ยวโรย1เที่ยว การจดแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมพ่นแยกชิ้นนะครับพ่นแยกชิ้นก็เลยต้องจดสเปคการผสมแล้วก็การพ่นเที่ยวนะครับ เพื่อให้ได้เฉดสีที่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้น สูตรที่จดไว้ตรงนี้มันก็จะไปทำกับรอบคัน มันก็จะได้สีที่มันเหมือนกันไม่ผิดเพี้ยนนะครับ คุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราไปดูงานภายในหลังจากพ่นเสร็จกัน มาดูงานกันครับ หลังจากที่เราพ่นแล้วก็เคลือบแลกเกอร์ไปเที่ยวครึ่งนะครับ ด้วยแลกเกอร์ตัวนี้นะครับผม HB Body นะครับ C 894 จะจำไม่ได้อยู่เรื่อยเลย C894 นะครับ เป็น แลกเกอร์2ต่อ1นะครับ Ultra High Solid นะครับ ความเงาความตึงของเขาเนี่ยเขาจะตึงเองนะครับแลกเกอร์ตัวนี้จะตึงมาก คือมันเซตตัวช้าแห้งช้านะครับ ก็คือต้องรอรอบให้ได้ นะครับ แล้วก็ต้องพ่น คือตอนที่เราพ่นเนี่ย เม็ดมันไม่ตึงเท่านี้นะ แต่พอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ย เม็ดเขาจะค่อยๆตึงเองนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ การพ่นแลกเกอร์ลักษณะประมาณนี้นะครับ เราต้องเผื่ออะไร เผื่อนะครับ เผื่อเพื่อ ให้แลกเกอร์มันเซตตัวระยะเวลาที่มันเซตตัวเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราพ่นกดตึงแบบนี้เลยนะครับ มันอาจจะไหลได้นะครับ มันอาจจะไหลได้ เพราะฉะนั้นเราต้องพ่นเผื่อเม็ดด้วยนะครับ หลังจากที่มันเซตตัวนะเม็ดมันจะตึงได้เท่านี้นะครับ ต้องทำความเข้าใจกับแลกเกอร์พอสมควรนะ อันนี้ก็คือฝาท้ายเห็นไหมครับ ก่อนพ่นนะครับ ผมก็ ราดน้ำที่พื้นนะครับ เป่าฝุ่นละอองนะครับ ตามซอกเหล็กอะไรพวกนี้นะครับ คือเป่าฝุ่นลดฝุ่นให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็พ่นจำนวนน้อยชิ้นนะครับพ่นจำนวนน้อยชิ้นเพื่อให้ทำงานมันกระชับเพื่อจะได้หนีเม็ดฝุ่นอะไรต่างๆนะครับ ผลงานออกมา มันก็จะออกมาได้ดีประมาณนี้นะครับ แต่เม็ดฝุ่นน่ะก็ยังมีบ้างนะครับ ก็ยังมีบ้างเราก็ไปขัด เก็บแต่งเอาตอนที่ ขัดเงาขัดสีนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะสวยงามมากๆเลยนะครับ มุมนี้ ตึงวาล์วนะครับตึงวาล์ว ผมละเสียวเสียวมากๆเลยกลัวมันจะไหลช่วงเนี้ยจะพ่นยากนะครับไอ้ร่องเล็กๆเนี่ยมันโอ้โหถ้าไหลเนี่ย ขัดลำบากเลย ขัดทะลุแน่ๆเนี่ยไอ้ช่วงโค้งพวกเนี้ยถ้ามันไหลนะดีนะครับเนี่ยดีที่มันไม่ไหล ตึงดีนะครับดีที่มันไม่ไหล <laughs> เนี่ยร่องพวกเนี้ยเวลาเราเคลือบเนี่ยส่วนมากแล้วจะไหล เนี่ยนะครับผมก็ระวังนะครับเพราะว่าเราเคยเห็นเคยมีประสบการณ์แล้วนะครับเนี่ย มันก็โอเคไม่ไหลสวยงามตึงดีนะครับกำลังดีกำลังดีเลยแม่ <laughs> ดูข้างในฝาท้ายกันบ้าง นี่งานที่พ่นจบได้นะครับก็คือเป็น mini austin นะครับ สวยไหมครับอันนี้เป็นสีฟ้านะครับสีฟ้า blue blue อะไรสักอย่างนึงแหละ <laughs> ผมก็จะทำงาน step นี้นะครับต่อไปก็อาจจะข้างนี้นะครับประตูกับแก้มอะไรประมาณเนี้ยนะครับ จะพ่นอีกกี่เที่ยวเนี่ย1 2 3อีกประมาณ3รอบอีกประมาณ3รอบถึงจะรอบคันนะครับก็จะทำไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับไม่กดดันไม่เหนื่อยทำงานทีละเล็กน้อยชิ้นเพื่อให้ได้ผลงานแบบนี้ออกมานะครับ อย่างนี้เราก็ไปแบบ ขัดสีจบงานได้ง่ายมากๆนะครับคุณผู้ชมคือเราไม่ได้แต่งอะไรมากเพราะว่าเราพ่นงานออกมาค่อนข้างจะเรียบร้อยดี นะครับใช้กาซาต้า 7X 5005 ตัวนี้นะครับ แล้วก็แลกเกอร์ตัวนี้ นะครับ HB Body C894 21 Ultra High Solid นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจ ตัวแลกเกอร์ HB Body นะครับเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์สั่งซื้อไว้ในโพสต์หรือในคำอธิบายใต้คลิปหรือ ตรงไหนอ่ะหรือในคอมเมนต์ตรงไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวจะปักหมุดลิงก์สั่งซื้อให้นะครับผมถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจอยากหาสั่งซื้อลองมาใช้บ้างนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงช่วงท้ายคลิปก็ขอฝากผลงานเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับผมช่องนี้ก็เป็นช่องทางที่แชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีรถยนต์นะครับมีอะไรดีๆก็มาร่วมแชร์มาแบ่งปันมาพูดคุยนะครับเพื่อต่อยอดสายงานช่างสีหรือผู้ที่สนใจนะครับจะได้ประโยชน์ ในกลุ่มนี้นะครับ <laughs> คนที่มารับชมนะครับก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับผมเพื่อยกระดับช่างสีของไทยให้สู่ระดับโลก <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ช่างหนุ่มประธานสุธรรมานะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ